I'll figure it out.
1 2 3โอเคครับคุณดูวันนี้ผมก็จะมาเล่นปืนในตำนานกันนะวันนี้แล้วก็มากับเซตดีเซตเดิมคู่ใจของเรานั่นเอง วันนี้มาในตรีมชุดนอนไม่ได้นอนนะครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะง่วงไงง่วงไง
ตรงนี้คนเยอะไม่กลัวไร
<laughs> โหแล้วคนลงเยอะมาก ผมเล่นแบบไม่ได้ค่อยลงตรงนี้สักรอบเลยนานๆทีจะมาลง
ได้ปืนแล้ว
โห นี่ไงหัวแตก มาดิเนาะมาดิ แล้ว
Double kill.
แตก สวยพี่สวย นี่ไงน้องเอาเหรอ เอาเหรอ
Triple kill. Quadra kill.
นี่ไงน้องจะเอาเหรอ มาดิ
Dominating.
อุ้ยใครยิงสไนรัวจังวะ โอ้เหรอวะ <laughs> โอ้เหรอวะยิงสไนอย่างนั้นอะ ตามหลังเรามาไม่รู้อ่ะตอนนี้ มีตัวอยู่ขวามือตัวนึง นี่ไง นี่ไงน้องมาเด
Unstoppable.
พันยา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  พันยาพันยาพันยา พันยาก่อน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  พันยาก่อนพันยาก่อนพันยาก่อนเฮ้ย อุ้ย ผิดปืนในบ้านเลย เฮ้ย โอ้ยทะลุดิน้ำมันเอ้ยไม่ใช่ทะลุไอ้บอ เฮ้ย
Team Wipeout.
นี่ไง มาดิ โอ้โหซัดไป7คิวอ่ะ ปืนนี้ดีกว่าอันนี้ไงรีวิวปืนนี้ไปเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวรีวิวปืนนี้ไปเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะมา <laughs> ตอนแรกก็จะมาเล่นปืนอื่นนะแต่ว่าปืนนี้ดีกว่าคิวมันตั้ง7คิวละมาวันนี้ขอเสนอ PARAFAL นะครับคนดู skin โคตรสวยมาเด็ ปั๊บ วันนี้ขอเสนอ PARAFAL นะครับคนดู ปืนที่หลายคนมองข้ามนะครับ แต่บอกเลยว่าโคตรแรงอ่ะ ลั่นลั่นอ่ะลั่นปัดลั่นปัดอ่ะเอวลั่นปัดอ่ะ เอวลั่นปัดอ่ะ เอวเอ๊ะ มาดิ มาดิ บังอาจมาหลอยมาหลอยหลอยพี่แน่นอน ตัวเองหล่อยพี่แน่นอน มาดิ อ้าวลิงเหมือนกันนี่บ่า ฮึบ ฮึบ
Team Wipeout.
มาดิ เรียบร้อยลิงเรามันตึงกว่าเนาะโทษทีเว้ย ตรงนู้นเหยียบ airdrop ไปกันดีกว่า ไปกันดีกว่า ตรงนู้นเหยียบ airdrop นะครับตรงนู้นมี airdrop มี airdrop มีคนเหยียบ airdrop ขอฮักอ้ายต่อไปได้บ่ ล่าสุดจะไปเป็นนักร้องซะแล้วเสียงเพี้ยนมาด้วยประเด็นอะ <laughs> เฮ้ยมันได้ปืนอะไรวะ ขอแค่มันไม่ให้เราเม็ดเดียวก็พอแล้วขอแค่นั้นเลยอย่ายิงผมเม็ดเดียวพอได้ไหมพี่ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ไหนวะอ๋อนู่นไง แดง นี่ไงตั้งผิดทางน้องตั้งผิดทางน้อง ไปก่อนเลยไปก่อนเลย 9 คิวแล้ว
Killing spree.
มีเกาะ4ไหม เกาะ3ไหมเกาะ3ก็ยังดี เกาะ3ก็ยังดี ขอฮักอ้ายต่อไปได้บ่ โอ้ย โอ้ของยังฟู เฮ้ยมีตัว อยู่ไหนวะ ข้างบนหรือข้างล่างวะ เฮ้ยข้างหน้าดิ นี่ไงล่วงดิเนาะวิ่งไม่ดูพี่เลยวิ่งไม่ดูพี่เลย
Killing spree.
มาดิ เอาเว้ยเก็บผิด ไปครับไปกันต่อ ผมไม่ได้ยิงบอทนะคนดูเพราะว่าผมไม่ได้โหลดทรัพยากรนะอย่าเข้าใจผิดล่ะคนดูหาชอบแบบชอบบอกว่าผมยิงบอทอะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เข้าใจผมเล่นเก่งจนเหมือนแบบดูแบบฝั่งตรงข้ามดูเล่นไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ย
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ใครที่แบบชอบคลิปนี้หรือว่าดูมาถึงตรงนี้แล้วผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดใจกดคอมเมนต์ได้ด้วยนะครับใครแบบแชร์ได้ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับไปรับชมคลิปกันต่อเลย โอ้ย โอ้ยรู้สึกว่ามีคนยิงเปิดจุดอยู่ด้านหลังนะฮะ อย่างนี้เราจะพลาดได้เบ๋ อย่างนี้เราจะพลาดได้เบ๋ อะไรจ้า เฮ้ย รอมันกระโดดรอมันกระโดดเอ๊ะมันเห็น มาดิวัดปะวัดปะล่ะนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย อุ้ย ดาวหนึ่ง อุ้ยโดนล้านอีก ปึ๊บ ไอตัวนี้เนี่ยร้านเราอะ ไอบอลเหลือ5 ลูกว่ะ ดาว
Killing spree.
ไม่ดีว่ะมุมไม่ดีเลย เกือบหลับว่ะไป มาดิน้อง นี่ไง คือจะวัดหัวกับพี่ไหมล่ะ คือจะวัดกับพี่ไหมล่ะน้อง วิกก็ไหวมด อันยาก่อน ไม่มีหมวก3อ่ะไม่ค่อยกล้าวัดเยอะหมวก2มันบาง จะบอกเลยว่าปืนนี้แรงมาก อะไรอะไรอะไรน้องพี่อยู่นี่ครับน้อง พี่มานานแล้วครับโหล
Killing spree.
<laughs> ไอ้นี่หลงไอ้นี่หลงไอ้นี่หลงสน ไอ้นี่หลงสนนะคนดูนะภาษาบ้านผมเขาเอิ้นว่าหลงสนนะครับแบบนี้ราคานี้หลงสนนะครับ <laughs> หมดยังวะ มีโดนอยู่นี่ว่าเช็คเลยเช็คเลยนี่เช็คเลย นี่เช็คเลย เกือบหลับว่ะคนดูแต่ยังกลับมาได้ว่ะ ก็พี่มันตึงอะครับน้องๆน่าจะหมดแล้วมั้งตรงนู้นเอ้ยอ้าว ไปชุบเพื่อนนี่นา มีมามอบเลยมีมามอบเลย <laughs> ปลาหลังคารั่ว เฮ้ยเฮ้ย ตึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาดิ มาดิ มาดิฮ่าฮ่ามาดิ มาดิมาดิปั๊บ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  มาดิฮ่าฮ่ามาดิปั๊บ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 มาดิ ฮ่า ปัญญาก่อนเว้ยหลังมาปะเนี่ย อาจจะปุ๊บปุ๊บอาจจะปุ๊บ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 นี่ นะฮะมาดิ มาดิ หลังมาระวังนะเว้ย มันมีรถด้วย มาดิครับ มาดิ มาดิยังไง นี่เจ็บนะเจ็บนะตายวงนะพันยาพันยา ว้า ล้อหลอกล้อหลอกเราเป็นดิจิตอล
Killing spree.
มาดิน้องเฮ้ยใครมาชุบเพื่อนตรงนั้นน่ะเดี๋ยวเก็บของกัน รอด้วย ขับรถนี่แหละไป ฮะรถปีนท่องไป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 เฮ้ยเอา airdrop ก่อนแล้วกัน เผื่อมีของดี มีของดีด้วยไป let's go ขอฮักอ้ายต่อไปได้บ่ เฮ้ยลงมามีตัวลงมามีตัวลงมา มีตัวลงมามีตัวลงมายังไง มันลงหลังคาเปล่าวะอุ้ยมีใครยิงวะ เฮ้ยเราโดนล้าตรงนั้นอ่ะเราจำได้เลย มาดิน้องเจ็บเจ็บนะ ไม่ตายด้วยโอ้ไม่ตายอีกเปลี่ยนละ โอ้ชิบหาย งานหยาบว่ะ เปิดโดนด้วยเปลี่ยนละ มาดิ ปึ๊บ
Killing spree.
มาดิลองสอง เอาวิ่งนะอุ้ยโอ้สุดระยะ
Killing spree.
ปึ๊บ มาดิ เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะพี่เจ็บนะพี่เจ็บนะพี่ไม่ดิพี่ แต่ว่าแบบวงจะบีบแล้วอ่ะ คอมค้าง อุ้ยเกือบแตก เกือบแตก ไปเก็บของก่อนนะนึง เอายาเอาอะไรก่อน ไปเว้ย ย้อนว่าปล่อยวางยังบ่เก่งพอ อยู่ไหน เจอกันหน่อยเว้ยเจอกันหน่อย มันจะยิงหัวเราพังหัวเราแตกไว้เนี่ย ขอฮักอ้ายต่อไปได้บ่ ขอสัก20 คิวได้ป่ะเกมเนี้ยมันหน่อย มันไปแล้วเหรอวะคุณ เว้ยเหลือคนนิดเดียวว่ามันไปไหนแล้วว่าโอ้มันไปแล้วอ่ะ มันไปแล้ว ว้ายเหลือ10 คนเองน้องอย่าเพิ่งยิงกันดิเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองโอเคป้าเดี๋ยวพี่เองโอเคป้า น้องไม่ต้องน้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่เองน้องยิงกันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยมีไอวอลตรงนั้นแสดงว่าก็ต้องมีนั่นไง เจอแล้วเฮ้ยคนดาวเอาดาวจริงด้วย ขอคิวก่อนได้ป่ะ
Killing spree.
เฮ้ย เฮ้ย พันยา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  พันยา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  มาดิน้องมาดิพี่อยู่นี่เนี่ยมาดิ มาดิน้องมาดิ
Killing spree!
เฮ้ย หลังเข้าอีกชิบหาย อุ้ยเกือบแตกเหลือ50 18คิวละ20คิวมีเห็นปะ โดนลาดปะน่ะไม่โดนไม่โดนเราได้คิว หลังยิงมาจากไหนวะ อ๋อบนบ้าน ปาดมาดิ นี่ไงปาดมาดิน้อง ปาดมาดิเปิดก่อนได้ปูดบอกแล้วเปิดก่อนได้ปูดน้อง โอ้มีตัวเหยียบไอ้ดอกด้วยใครมันหิวไอ้ดอกเวลานี้วะ เปิดก่อนได้ปูดนะน้องเปิดก่อนได้ปูดนะ รู้จักเปล่าขวากระโทกซ้ายกระแทกกันเนาะ
Killing spree!
เฮ้ย เฮ้ยไม่มีเพื่อนให้มันจุบก่อนให้มันจุบก่อน เฮ้ยมีคนมา มายงมาย่ออะไรเนาะมาย่ออะไร ในสนามรบไม่มีศัตรูเอ้ย
Killing spree!
ในสนามรบไม่มีคำว่าพี่น้องครับ สนามรบไม่มีศัตรูลูกอะไรเลยเนี่ย คำคมอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อันแน่ อันแน่ อันแน่ปิดระเบิดด้วย
Killing spree!
อุ้ยเจ็บว่าพันยาก่อน อู้เหลือ5ตัว เราแบบมีเก่าระเบิดไอ้คนนั้นอยู่ใต้บ้านเนี่ยไม่เป็นไรหรอก มาดิเจ็บ ดาวหนึ่ง ก็ มาดิซูซีอีสปอร์ต
Killing spree!
มาดิ มาดิมาดิมาดิมามามา มาดิมาดิ เจ็บจัดเจ็บจัดบอกเลยว่าเจ็บจัด เหลือ4ตัว เหลือ3ตัว อยู่ใต้บ้านเรา2ตัวปะ บ้านมันเนี่ย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย มาดิน้อง
Killing spree!
อยู่ไหน เจอสองตัว เจอละ นี่ไงโดน วันวันปัดวัดวัดป้าวัดป้าวัดป้า วัดป้าน้องวัดป้าน้องวัดเป้า วัดเป้าวัดเป้าเอานะเอานะพร้อมนะพร้อมนะมา มาดิน้อง น้อง โอ้น้องไม่วัดอ่ะ มาเดี๋ยวพี่โชว์ปืนเร็วเร็วเร็ว เจ๊ะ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 นี่ไง เรียบร้อยสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดใจกดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กันด้วยนะทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ย้อนว่า